ครับ สวัสดีครับ วันนี้พ่อครัวหัวป่าอ่าพ่อครัวหัวป่าก็จะมานำเสนอ ต้มยำไก่บ้านหรือว่าต้มยำไก่เหนียวนั่นเองครับ ก็จะมีไข่ด้วยนะวันนี้ไก่นะนี่ไก่ ไก่มีไข่ด้วย ก็ ก่อนอื่นต้องทำให้ หม้อเดือดแบบนี้ครับ เดือด เพราะถ้างั้นจะมีกลิ่นคาวนะ การที่จะทำให้หม้อเดือดเนี่ยต้อง ทำให้เดือดเสร็จแล้วก็ตำพริกพริกแห้งนะสักหกเจ็ดลูกนะแล้วก็หอม ห้าหกลูก กระเทียมก็ประมาณสักสองสองสามหัวนะแล้วก็ทุบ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 ตำใส่กันแล้วก็ ต้มใส่น้ำแล้วก็น้ำปลาร้าใส่ให้มันเดือดอย่างนี้นะเสร็จแล้วพอน้ำปลาร้าเดือดก็ ไก่เห็นไหมไก่ก็ไก่ก็เทลงเลยอ่าไก่ไก่บ้านไก่เหนียวนะ ก็เทลงมีไข่ด้วยวันนี้นะ อ่าสูตรพิเศษมีไก่ด้วยนะทีนี้พอ ทำอย่างนี้ก็รอให้มันน้ำมันเดือดให้มันสุกนะครับให้มันสุกเท่าที่มันจะสุกได้นั่นแหละ แล้วก็ ผักก็จะมีต้นหอม ต้นหอมแล้วก็แมงลัก จริงๆสมัยก่อนโบราณเขาจะว่าต้มแกงไก่ใส่หัวไก่อก แกงไก่ใส่หัวไก่อกหัวไก่อกในนี้คือหัวหอมนั่นเองฮะหอมหอมหรือว่าหัวต้นหอมอ่ะนะอย่างเช่นนี้แล้วว่าหัวไก่อกคนโบราณสมัยก่อนอ่ะการแกงไก่เขาไม่มีผักบางอย่างเขาก็ใช้ หัวผักนะ แกงเข้าไปในนี้ต้มเข้าไปในนี้ครับ แล้วก็ผักบ้างนิดหน่อยก็ใส่แล้วก็กินเรียกว่าแกงไก่ใส่หัวไก่อกเนาะความอร่อยความอะไรต่างก็จะเกิดขึ้นนะความหวานนะเพราะเวลามันสุกแล้วมันจะหวานนะหวานแล้วก็เป็นผักได้ด้วย อ่าเป็นโปรตีนเป็นโภชนาการอะไรก็ว่ากันไปนะถือว่าเป็นเป็นสุดยอดของอะไรภูมิปัญญา อ่าท้องถิ่นอ่าภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการแกงไก่ใส่หัวไก่อกหรือว่าการแกงไก่ใส่ต้นหอมโบราณเนี่ยเนาะเนี่ยนะต้นหอมผมใส่เยอะเลยนะก็เป็นผัก ผักเนี่ยก็ต้นหอมเนี่ยมีสรรพคุณก็คือเรื่องพวกเป็นภูมิแพ้ เป็นหวัด พวกเป็นหวัดเป็นไอจามไอตามบ่อยๆเนี่ย กินหัวผักหัวหอมต้นหอมนะกระเทียมอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นเป็นสรรพคุณ ของโบราณได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพอเรา เอาไก่ลงนะ ก็พอมันเดือดเสร็จแล้วก็เอาไก่ลงอ่ามันจะได้ไม่คาวใช่ไหมฮะเสร็จแล้ว เราก็ค่อยเอาอันนี้ใส่ทีหลังนะเติมเข้าไปนะอันนี้คือ หัวผักนะหัวผักหรือหัวไก่อกที่ว่ากันเมื่อกี้นะใช่ไหมหัวไก่อกอ่าแกงไก่ใส่หัวไก่อกลองดูสินะแต่ว่า ปลาร้านะน้ำปลาร้าก็ต้องให้อร่อยนะน้ำปลาร้า หรือว่าปลาร้านะก็ต้องให้ อร่อยนะครับมันจะนัว ถ้าน้ำปลาร้าไม่นะมันไม่นัวนะต้องให้น้ำปลาร้ามันอร่อยนะ น้ำปลาร้า น้ำปลาอ่าแล้วก็อาจจะใส่เกลือไปนิดหน่อยนะแล้วก็อย่าลืมผงชูรสนะนี่คือ คือมันจะทำให้อาหารอร่อยอาหารอีสานเนี่ยมันต้องมีผงชูรสนะอย่าลืมผงชูรสเด็ดขาดเพราะถ้าผงชูรสไม่เติมเนี่ยความอร่อยก็ไม่เกิดครับ นี่คือ แกงไก่บ้านหรือแกงไก่เหนียวก็ได้ครับใครมีไก่เหนียวก็ใช้ใครมีไก่บ้านก็ใช้สูตรเดียวกันแกงไก่ใส่หัวไก่อกอ่าหรือว่าแกงไก่ใส่หัวหอมนั่นเองครับสวัสดีครับ